เข้ามาใน detail อีกตัวหนึ่งคือเป็นงานตกแต่งภายในหรืองาน interior ครับ ครับวันนี้ผมจะคุยเรื่องเทคนิคในการก่อสร้างวันนี้ผมจะ เเข้ามาใน detail อีกตัวหนึ่งคือเป็นงานตกแต่งภายในหรืองาน interior ครับในการทำงาน interior เนี่ยเทคนิคในการทำงาน interior เนี่ยหลังจากเราออกแบบเป็นภาพ สาม ดี หรือว่าออกแบบเป็น perspective แล้วก็ออกแบบหน้าตาของตัวของเฟอร์นิเจอร์ได้แล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปเนี่ยเวลาเราสั่งเราสั่งการทำงานกับช่างเนี่ยครับ ในการทำงานของเฟอร์นิเจอร์ built-in เนี่ย มันมี วัสดุอยู่ไม่กี่ตัวครับที่เราควรควรที่จะเลือกว่าอันไหนดีอันไหนอันไหนไม่ดีครับ ที่ไอบริดตอนนี้ครับเราก็มีการปรับ ปรับจากที่เราใช้เป็นพวกไม้อย่างเงี้ยครับไม้ไม้เขียวอย่างเงี้ย กลับมาใช้เป็นระบบเพาะโครงแทนเพราะว่าปัญหา ปัญหาของตัวนี้ครับเวลานานๆหรือว่า เจอความชื้นเจอน้ำเจออะไรพวกนี้ครับเขาเขาเขาจะมีปัญหามากครับคืออายุงานเขาจะสั้นกว่าจะสั้นกว่างานเพาะโครงที่เราที่เราทำอยู่ตอนนี้ครับเพราะว่าตัวของเพาะโครงเนี่ย เวลาเรามาเพาะ เพาะโครงเนี่ยก็คือเราจะใช้เป็นไม้โครงอย่างเงี้ยครับไม้โครงเฟอร์นิเจอร์สำหรับงานทำเฟอร์นิเจอร์ มาถึงเนี่ยอย่างตัวที่ผมถือเนี่ยจะเป็นไม้ สะเดา ซึ่งผ่านการอบอะไรมาจากโรงงานเรียบร้อยครับสะเดาแล้วก็เราก็จะมาทากันปลวกอีกรอบหนึ่งแล้วก็เวลาวิธีการเพาะของเขาครับก็คือมันจะมีแผ่นไม้อัดเวลาเราขึ้นโครงเขาจะขึ้นโครงเป็นแบบนี้ครับ ขึ้นโครงเป็นกรอบแบบนี้เพาะโครงไว้แล้วก็ยิงด้วยตัวลูกแม็กเสร็จแล้ว เขาก็จะมาประกบด้วยไม้อัดสองด้านครับหลังจากนั้นเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยไอ้ตัวของไม้อัดเนี่ยครับเขาก็จะปิดด้วยตัวลามิเนตหรือว่าทำสี คือแล้วแต่ผิวครับสมมติว่าผิวตัวนี้เป็นไม้สักหรือว่าไม้แอดเป็นไม้อัดสักไม้อัดแอดไม้โอ๊กอะไรพวกนี้ครับอันนี้เขาก็จะทำสีแต่ถ้าเกิดว่าสมัยใหม่เนี่ยเขาก็จะมีการปิดด้วยตัวโฟมิก้าหรือว่าพวกลามิเนตที่เป็น โฟมิก้าครับก็คือตัวนี้ครับ ที่เราเห็น กันว่า เวลาเขาปิดอ่าอย่างนี้ครับอย่างพวกสีขาวหรือว่าอย่างนี้ครับเป็นสีประมาณนี้เพื่อที่จะปิดผิวเพื่อไม่ให้ เพื่อที่จะตกแต่งผิวให้ได้สีอย่างที่เราต้องการครับก็ สำหรับงานเฟอร์นิเจอร์เนี่ย ทำไมทำไมผมถึงหลังๆผมถึงแนะนำว่าแม้แต่ว่าลูกบ้านผมเองที่อยู่ที่ไอบริดครับที่ผมแนะนำว่าควรจะมาเป็นงานเพาะโครงดีกว่าเพราะว่าหลังจากที่เราเจอช่วงหน้าฝนหรือว่า เจอสภาพอากาศบ้านเราเมืองไทยครับมัน ชื้นแล้วก็ มัน เวลามันเจอน้ำเจออะไรพวกนี้ครับมันจะมีปัญหา อายุการใช้งานมันจะน้อยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นของตัวของเพาะโครงเนี่ยอายุการการใช้นานใช้งานเขาจะนานแล้วก็ ทนทนกว่าครับแล้วก็แข็งแรงกว่าครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องของความเนี้ยบนะครับความเนี้ยบมันก็จะสู้กับงานที่เป็นที่มาจากโรงงานไม่ได้เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นงาน handmade เป็นงานที่ผลิตด้วยคนแล้วก็ประกอบเป็นชิ้นๆครับแล้วก็เอาไปติดตั้งในตำแหน่งที่ ที่เราต้องการแล้วก็วิธีการเข้ามุมหรือว่าอะไรพวกนี้แต่ข้อดีของเขาก็คือเวลาเราเราเข้ามุมหรือว่าเข้าเข้าเหลี่ยมในการ ในในการยึดเข้ากับผนังอะไรพวกนี้ครับพวกนี้เขาจะ มีความสนิทแล้วก็มีความเรียบร้อยมากกว่างานที่มาจากโรงงานครับเพราะว่ามันมีการเตรียมพื้นที่แล้วก็เซตพื้นที่ไอ้ตรงที่จะซีลอะครับไว้เรียบร้อยแล้วครับก็วันนี้ผมคุยเรื่องเทคนิคในการทำงานเฟอร์นิเจอร์ให้ฟังแค่นี้ครับก็สำหรับวันนี้ผมลาแค่นี้ครับครับสวัสดีครับ